ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์
เธอมีกระเป๋ามีเป้พร้อมมาเลยรู้นะเตรียมจะมาบรรจุขนความอร่อยกลับบ้านใช่ไหม
แหมก็ของอร่อยนะน่ากินเนี่ยมารวมกันอยู่ที่งานนี้ค่ะงานลิ้นติดโปรแฟร์วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมถึง สาม มิถุนายนนี้ที่ชั้น LG Terminal ยี่สิบเอ็ด พระรามสาม
เตรียมมาเสิร์ฟให้ทุกคนกินเต็มที่เลยขนความอร่อยกลับบ้านไปค่ะ
ไปเลยค่ะ คุณเป็นเจ้าของร้าน
หมูยอนครพนม by My Mushroom ค่ะ
อ่า
เขาเป็นสินค้าคุณภาพมาก My Mushroom มีทั้งหมูยอแหนมเห็ดแหนมตุ้มจิ๋ว
ของคุณหมูยอเด็ดยังไง
เนื้อนุ่มเด้งไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่สารกันบูดค่ะหมูยอ
และมีกี่รสชาติ
มีสามรสชาติค่ะพริกไทยดำต้นตำรับกะเพราพริกสด
อ่า
แล้วก็พริกไทยดำหนังหมูค่ะ
แล้วน้ำจิ้มคุณอร่อยมากแค่น้ำจิ้มเป็นไงน้ำจิ้ม
จิ้มของเราเป็นมะนาวแท้ค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะ ซื้อสี่แพ็คแถมน้ำยำเนี่ยค่ะ
อ่า
ขวดละหกสิบบาทหนึ่งขวด
อ่า
ขอบคุณมากเลยนะคุณนุชนะอร่อยมากเลย
ร้านนี้ค่ะเจ๊พริกกุยช่ายตลาดพลูของแท้ต้นตำรับกว่าหกสิบปี
โอ้โหเปรี้ยวพริกไม่รู้กี่สวนค่ะแซ่บสุดๆนี่แม่ค้าสาวสวยของเรานะคะ
เออ เจ๊พริกทั้งหมดมีกี่ไส้กี่หน้ากี่แบบ
ตัวโฟมนะคะจะมีสี่ไส้ไส้ผักกุ้ยช่ายไส้เผือกไส้หน่อไม้ผัดกุ้งมันแก้วผัดไข่กุ้งและถ้าเกิดเป็นตัวอ่างทอง
อ่า แบบนี้ค่ะดิฉันชอบมากนี่ค่ะ
น้ำจิ้มของเรานะคะสามรสชาติค่ะหวานนิดนึงเปรี้ยวหน่อยๆเผ็ดนิดๆ
โอ้โห ไม่ใช่ห้าลูกราคาห้าหกสิบบาทพังท้อกล้วยชิ้นละสามสิบห้าบาทสามชิ้นร้อยแม่เป็นโปรโมชั่นในงาน
เขามีเมนูเด็ดเมนูดังนะคะมาจากร้านค้าเยอะมากเตรียมมาเสิร์ฟให้ทุกคนกินเต็มที่เลย
ก็ของอร่อยนะน่ากินเนี่ยมารวมกันอยู่ที่งานนี้ค่ะงานลิ้นติดโปรแฟร์
อุ้ย
วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมถึง สาม มิถุนายนนี้ที่ชั้น LG Terminal ยี่สิบเอ็ด พระรามสาม
ลิ้นติดโปรแฟร์